สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark อันนี้ลูกพุ่นได้อนี่จ้าเด้อนี่อยู่บ้านเพิ่นมาเที่ยวบ้านอันพี่สาวบ่แม่นพี่สาวแท้ๆได้อจะเป็นเป็นคู่สะใภ้กันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเพิ่นน่ะเป็นสะใภ้น้อยจอยน่ะเป็นสะใภ้ใหญ่เพิ่นเบิ่งแอปเปิลเพิ่นดูพุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่เทิงต้นพุ่นน่ะอุ้ยจะแม่นดกคักดกแน่เนาะเจ้เนาะ
มันยังอ่อนอยู่
อ่อนกะสร้างมันดก
เนี่ยอยากกินมะม่วงหวานก็มาเนี่ยแอปเปิ้ลยังอ่อนอยู่ยังเล็กๆอยู่มันยังไม่นี่โอ้โหเหี่ยวแห้งเลยนี่
อืม ตะสุ่มแขว
อันนี้ไม่ได้น้ำน้ำไม่ได้น้ำเลยนี่
โอ้ยแห่งครอบครัวอุ้ยอันนี้จะแม่นงามนี่แม่
แห้ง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 ขนาดเลย
งามนี่งามนี่
มันมันแห้งขนาดเลยนี่
มึงดอกไม้เพิ่นจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวต้องให้น้ำ พี่ว่าจะให้ฝนแล้วเห็นไหมอันนั้นมันเริ่มแก่แล้ว
อืมจะแม่นงามดอกไม้เพิ่นแม่
เริ่มแก่แล้ว
สุดยอดอีหลี
ตอนนั้นตอนนั้นตอนที่มันออกใหม่ๆสวยเดี๋ยวนี้มันเริ่มร่วงแล้วเพราะว่ามัน นานแล้วมันอยู่มาโอ้โหตายตายตายลูกดอกเลย
งามคักงามแน่ดอกไม้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ร่วงหมดแล้วจ้าร่วงหมดแล้ว
ร่วงหมดแล้ว
ร่วงหมดแล้ว
สีสันดีขนาดดอกไม้เจ้านะ อะไรอยู่ในกล่องนะ ผักบุ้งเตี่ย
เออ
ปะโถคืองามแท้ กะจะไม่ซื้ออะไรกินเลยใช่ไหม <laughs> บ้านเพิ่น
ในบ้าน
แอปเปิลสามต้น
อันนี้นี่อันนี้พันเนี่ยดก
พูนน่ะสับลาบอยู่
อันนี้
แต่ก่อนเจ้าก็มานอนอยู่เปนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง พูนน่ะ โอ้โหอหย่างในกระถางมันฝรั่งนะคะ
มันฝรั่ง ปลูกทิ้งไว้
บักเบิ่งบักองุ่นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบักองุ่นเพิ่นปีใดกระดกอยู่คือเก่าซาบลาบอยู่ โอ้โหนางรักเต็ม
มีแค่นี้แหละ
ปาดติโทพวกเจ้าเห็นบ่อนผักอีตูเพิ่นพุ่นน่ะ เพิ่น
โอ้ยเด็ดทุกวันเห็นแต่อย่างนี้เด็ดทุกวัน้นะ
เอ ย ปัด
เด็ดทุกวันเพราะถ้าไม่เด็ดไม่ได้เดี๋ยวมันจะมันเริ่มออกดอกแล้ว
โอ้ มาเบิ่งผักอีตูเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอ้ยจะแม่นงาม
เด็ดทุกวัน
โอ้โห สุดยอดผักอีตูแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะอันโอ้ยมันละขี้นก
ไม่ใช่ขี้นกขี้ช้างเลยแหละ
มะละขี้ค้าง มาเบิ่งจ้ะมาเบิ่งพี่พุ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยองุ่นเพิ่นนั่น
มะเขือเทศเลย
ปีใดกระดกอยู่คือเก่าอยู่เพิ่นบักเขือเทศเพิ่นจักว่าพันธุ์ใดพันธุ์ใดเฮ็ดตูดปูตีดปีดจ้ะนี่แต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะอันนี้ทั้งหมากองุ่นทั้งหมากกันเขือเทศ
ปีนี้ปีนี้ไม่ได้ปลูก ปีนี้ก็ไม่ค่อยได้ปลูกนะปีเนี้ยเพราะว่า
พุ่นน่ะจ้ะ
เออ
อันนี้มารีวิวรีวิวมารีวิวรีวิวบ้านคู่สะใภ้ของจอยเบิ่งนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งนั่น <laughs> องุ่นกับบักเขือเทศแยกแยะออกให้ถูกเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นงามคักหลาย อือหือบ่สะออนยังดอกอยู่นี่สอนแต่นผักอีตูเพิ่นนี่ล่ะผักอีตูก็เป็นมะละเพิ่นนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะงามคักหลาย สุดยอดอีหลีเนาะพุ่นน่ะ อีจะแม่นบ่อึดบ่อยากผักอีตู เอาเห็นไอ้ที่เขาสั่งนั่นเก็บให้เขาทำให้เขาแล้วติ
อะไร
นางรักน่ะของไอ้แอนน่ะปาดประกาศเจ้า พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหอมบัวเพิ่น ผักหอมบัวเพิ่นเนี่ยนี่จะเป็นเพิ่นโพดเพิ่นโพดจะเป็นเพิ่นงามหลายมีหอดผักกาดอีหินบัดทีนี้ อ้าวสุดท้ายเอสะระแหน่ออกมานี่หมดเลยเหรอเหลือแค่นี้ติ
อันนั้นไอ้ไอ้สะระแหน่พี่ปลูกไม่เกิดต้องให้ไอ้ต้อยเอามาให้ถึงเกิด
เออ
นี่มันเกิดแค่เนี้ยอยู่ตรงเนี้ย มันไม่เกิดจริงๆนี่ขนาดรดทุกวันนะยังแห้งดินนี่มันแห้งเร็ว
เพิ่นน่ะ ผักหอมบัวเพิ่น โอ้ยขอหน่อยเนี่ย
เด็ดเลย
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องบอกขอถ่ายเบิ่งพร้อมขอพร้อมได้นี่
อืม ก็
จะไปกินจะไปกินซันเดย์เดี๋ยวนี้ไปกินกับน้ำพริกแมงดาบ
หวานข้างใน
อีหยัง
เปรี้ยวขึ้นเลย
ฮะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
พูดสิพาไปเบิ่งบักกันบักกันบักอีหยังกันล่ะลูกอีหยังกันล่ะเกิน
อันมะขามป้อมฝรั่ง
บักขามป้อมฝรั่งพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้จะจะเป็น กินกับอันป่นกับแจ่วจะดอกอันใบผักหอมเพิ่นนี่มันงามหลาย มาปีใดก็มาขอแต่ของเพิ่นนั่นล่ะ
ปีนี้ไม่ได้ปลูกอะไรเยอะ
ขนาดบ่หลายเด้เนี่ย
เพราะว่ามันปลูกช้า มันมันหนาวมันหนาวช้าก็เลยไม่ได้ปลูกหน่อยหน่อยเดียว
มันหนาวช้าหรือมันเย็นมันร้อนช้า
เออมันเย็นมันเย็นช้าไป
เออ บอกกับหน้ากับหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
บ่แม่นแต่จ่อยเด้นี่
อื
พูนน่ะถ่ายเบิ่งพร้อมเก็บพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเก็บอันใบผักบัวหอมบัวเพิ่น
ม
งามขนาด เพิ่นให้กินบ่ทันดอก
นี่จะ
พุ่นน่ะอุ้ยจะแม่นงามคักหลาย
อยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อเนี่ย
อุ้ย เอาเป็นซาวพริกเกลือกินคือสิคักเนาะ
ทักแน่แล้วว่า อยากทักเลยผู้ใด
เฮ้ย สด โอ้ยบ่ละสมแขว
อืมมาเด้อหอมและอร่อย
เบิ่งพร้อมเก็บพร้อมจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันมะขามป้อมอันมะเอียงก่อนแล้วเขาเรียกอะไรนะ
บ่ฮู้
ไม่ใช่เนี่ยที่เด็ดกินตอนแรกนี่ต้นแรกนี่
อันนี้ก็คือคือเฮาก็บ่ฮู้จักว่ามันชื่ออีหยังเนาะมันก็คืออันลูกมะขามป้อมบ้านเฮานั่นล่ะมะขามป้อมป่าน่ะเพราะว่ามาเบิ่งนี่อีเนาะอีแน่นี่
นะจ๊ะ คืออีหลี ปีนั้นกินนั้นแซ่บปีนั้นที่กินน่ะหวานหวานเด้
แซ่บเด้เนี่ย เปรี้ยว หวานอีหยังเบิ่ง
ปีนั้นที่มาเก็บกินไก่แพทย์เห็นไหม
ว่าหวานบ่เบิ่งสีหน้า
หวาน ปีนั้นหวานอีหลีพากันเก็บกินว่าซั่น เจ้าของเพิ่นอยู่เนี่ยนั่น
อันนี้มันหวานอีหยังบ่หวานเหรอเบิ่งหน้าแม่คนกินนะ
เฮ้ยอีเฮ็ดจังได้แตกนำได้เถอะเว้ย <laughs> เก็บเอาอันอันอันใหญ่ๆที่เพิ่นหักลงมานี่พ่อแม่พี่น้อง แน่นี่ เบิ่งไปนำเก็บไปนำพ่อแม่พี่น้องผักเพิ่นหลายๆดอกเพิ่นก็กินผักเก่งๆดอก เพิ่นก็ทั้งปลูกทั้งซื้อกันนั่นล่ะเจ้าแม่นบ่ <laughs> พอแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กำหนึ่ง เบิ่งนี่นี่ เพิ่นน่ะผักเพิ่นน่ะเอ้ย งามคักงามแน่ถึงผักกาดอีหิน พี่มาเบิ่งพี่ มาเบิ่งอัน ขามป้อมฝรั่ง สิเด็ดซิมจักบาทกันมาได้สมสุกคักบ่นี่ หืม แซ่บปานนี้ละยาย มันออกรสหวานๆนะจ้าเด้อแต่บ้าน เปลือกพันนั่นเปรี้ยวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เปลือกนี่เปรี้ยวย่างคักเลยล่ะ ของจอยปลูกอยู่คือกันแต่ว่าว่าได้เป็นหมากอยู่ จักสิได้กินบ่บุปีเนี่ย อือหือ โอ้ย สมตาบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะสับลาบอยู่บ่ อือหือมา
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้แกงผักไอ้นี่ดีกว่า
อือหือ
ใหญ่ลูกเดียวนี่ มันไม่มันไม่ดกปีนี้มันไม่ค่อยดกก็เลย
โอ้สม
เอาพริกเกลือมาเนี่ย พริกเกลือเนี่ยมากินกับต้นเลยเนี่ย
อือหือ
มันจะแซ่บ
อ้าวว่าแม่นแพ้ท้องจิจะก็กินจ้ะ สมพ่อแม่พี่น้องสมแซ่บ
แย่พี่พี่ครับ
อือ
โอเคอีอีมี่นะ
เพิ่นเลี้ยงมาหมู่เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
เขาจ้าง
เขาจ้าง
พ่อแม่มันไปเที่ยวหมด จะได้เงินก็ได้ตอนนี้น่ะ
อือหือ
กลางคืนอดหลับอดนอน หมามันไม่นอนกลางคืน
อ้าว
มันเดินทั้งคืนก็ต้องดูมันชนนั่นชนนี่ร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊ก หอนทั้งคืนคิดถึงแม่มัน
อือหือ อืม
อืม
แม่เขาเลี้ยงเขาก็ติดเนาะ
อืม
โอ้โห
ถามลูกนี้ยัง
ทำไมทำไม่ทำน้ำปลาหวานสดเลยยาย โอ้แซ่บพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่หมากเพิ่นพุ่นน่ะ อือหือ
มาเด้อ กับอัน กระบะละร้อยสิบกระบะฟรี
กับบ้านละร้อยสิบกับบ้าฟรีมาจังได๋เนาะประเด็นเนาะ
<laughs> ฟรี
โอ้แซ่บอยู่จ้ะแซ่บอยู่
มันมันเริ่มมันถ้ามันงอมขนาดเนี้ยโอเคนี่ถ้าไม่งอมจะเปรี้ยวกว่านี้อีก
เอาละ
อันนี้ขนาดขนาดมันงอมแล้วยังออกโอ้โหกิน ปากยังบิดยังเบี้ยวอยู่เลย มันเริ่มมันเริ่มมามันเริ่มแห้งมั่งแล้วมันเริ่มแห้งเริ่มร่วงมั่งแล้วนี่
เต็มต้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเสียเบิ่งคักๆเด้อ จะแม่นสะอ่อนคักหลายเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
ต้นเก่าแก่แล้วเนี่ย
อือหือ
ต้นมันเก่าแก่แล้ว
แม่นอยู่เบิ่งต้นเพิ่นกะลูพุ่นน่ะ
อืม ปีหน้าไม่มีแล้วเพราะว่าพี่จะเอาออกพี่ตัดทิ้ง
พุ่นน่ะพวกเจ้า เอาเตี่ย
เพราะว่าทุกปีมันไม่มีใครกินปีที่แล้วก็โห ถ้าไอ้เปิ้ลมันอยู่นะมันก็มาเก็บของมันทุกปีแต่ไอ้เปิ้ลไม่ไม่มา
โอ้สมสม สมแซ่บอยู่ มาพ่อแม่พี่น้องสิพาเบิ่งทางพี่เพิ่นพี่บัดที่นี่แล้วพวกเจ้าสิตาเหลือก
บ่เลือกดอกมันเก็บหมดแล้วล่ะบ่ต้องเลือก
บ่แม่น บักไอ้ข้างบักแตงพ่อแม่พี่น้องเอ้อ อือหือ เอ้ย ก่อนสิเอามาเบิ่งข้างในพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งหมากอันนี้เพิ่นพี่น่ะ โอ้โห พูดน่ะหมากเพิ่นน่ะ ปีนั้นจอยมาเอานี่ซ้ำต้นขาจอยพ่อแม่พี่น้องไอ้ต้นหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ปีนี้บ่ได้ปลูกอิหยังอันลูกนั่นก็
อุ้ยไอ้ฟักทองก็อยู่ข้างล่างพุ่นน่ะโอ้โห
ถั่ว ถั่วบ่ทันออกลูก
อันนี้ถั่วฟักยาวเพิ่นถั่วฟักถั่วฟักยาวเพิ่นแหละเนาะเอิ้นเนาะ พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดินต้องระวังหน่อยนะเพราะว่า
สิได้มาเก็บเอาเก็บกันซื้อซื้อมาซื้อกินน้ำเอียเพิ่นนี่ล่ะ อือหือ คือเลิศแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหข้างบักแตงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งพวกเจ้าเบิ่ง
เอาให้ดีก่อน อืม
พุ่นน่ะ
เข้าไป
ข้างบักแตงเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันมันก็ยังพอมีลูกให้สองเพราะมัน
อือหือ
เนี่ยลูกเล็กๆกำลังออกอย่างเงี้ยเพราะว่าเก็บไปสองเก็บไปห้ากิโลกว่าแล้วนะ
เบิ่งเนี่ย ปาดเก็บไปตั้งห้ากิโลกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นว่าเป็นตาสะออนเนาะ
เออ ก็
อือหือ
นั่นแหละลูกยังเหลือๆอยู่เก็บให้เขากินดูนะ
เก็บลูกไหน
ลูกยังเหลือ
ลูกนี่เหรอ
ลูกอ่อนๆน่ะนะ
เนี่ยเหรอ
เออกำลังพอกินได้เลย
เบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
พูดน่ะ
เก็บเมื่อวานนี้เอง เมื่อวานนี้เก็บเยอะมากเลยที่ถ่ายให้ดูลง
อือ ห้ากิโลโพดแล้ว
อืม
มันโอ้ยต้นข้าวโพดอยู่ข้างหลัง อืม
ว่าอร่อยชูรสใช่ไหม
อืม ใส่จุลรสพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาตายตายเบิ่งดิ พูดน่ะ
นั่นน่ะใบมะระเนี่ยอยากกินก็เด็ดนะมะระนั่นน่ะ
โอ้ยเก็บเก็บเก็บอือหือ
ยอดเต็มเลย เก็บเอาใบนี่มะเขือเทศค่ะอันนี้เขาเรียกมะเขือเทศยักษ์นี่แต่มันยังไม่ใหญ่ ได้แค่นี้
ปลาแบบพี่คือรกแท้
แค่นั้นแหละไม่ได้ปลูกอะไรเยอะปีนี้ไม่ได้ปลูกเยอะเพราะว่าเอาพอดีกิน
อาราชีนกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปจังสิพาไปเบิ่งข้างนอกแล้วจ้ะเด้อ เบิ่งผักหอมปลอมมันเป็น
ต้องเด็ดใบมันทิ้งเยอะเลยนะ
ต้นบักพริก ทั้งกินทั้งเว้าขอโทษขออภัยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อือหือ มารีวิวบ้านเพิ่นให้ไปเบิ่ง เพิ่นให้บักพริกเพิ่น โอ้โหมันเกิดเป็นจุ่ม พวงหนึงเนี่ย ต้องบักหลายหน่วยต้นบักพริกต้นนี้ไหมแต่ละพวงนี่ไหม โอ้โหสุดยอดเลยโอ้บักเขือเทศเพิ่นจ้ะ เบิ่งบักเขือเทศเพิ่น โพดบ่พวกเจ้าว่า เป็นพวงเป็นพวงอยู่ สมัยก่อนจอยปลูกนั่น พวงหนึ่งนี่ เกือบสองร้อยหน่วยพ่อแม่พี่น้องหน่วยซ้ำนิ้วโป้นะจ๊ะ แม่มันผักหอมเป ปลูกสุยางอีหลีเนาะเจ้านี่เนาะ ก็จะมาซื้อกินจักเจียหรอกว่า โอ้โหสุดยอดเลยพุ่นน่ะ สิพาไปเบิ่งข้างบักทั่วจ้ะ พามาเบิ่งข้างบักทั่วเนาะ เบิ่งบักบวบเพิ่นเอ้ย จะแม่นเป็นคักเนาะ สำขาตุ๋ยตอนนี้เป็นปีที่เราจะมาซื้อนำเพิ่น บ่ได้ซื้อหรอกเพิ่นเก็บไว้ฟรีพ่อแม่พี่น้องจ้า พี่มาเบิ่งพี่ เพิ่นปลูกหยังก็งามดอก โอ้โหถั่วฝักยาวโอ้โห เห็นบ่นี่จ้ะพุ่น เห็นบ่ถั่วฝักถั่วฝักยาว
โอ้ยบักอือขึ้นหลายแท้
อือหือ จักว่าลักปลูกแต่ยามเพิ่งแล้วจนมันหน่วยใหญ่เนาะ เบิ่งจ้ะพุ่น สับลาบอยู่ดกดกเด้ของเพิ่น
กำลังสิออกลูกมันยังบ่ทันนี่หรอก
<coughs> โอ้ อ้าว
รดน้ำ
อันนี้ก็ไอ้นั่นตัวนี้
อันนี้ อันนี้ฟักทองเนี่ยนะตอนแรกต้นมันกลมๆพอมันออกยามาต้นมันแบนเหมือนยาวเหมือนเหมือนเหมือนงูเลยนะเหมือนเหมือนเหมือน ไอ้ต้นมัน ไปจับต้นมันแบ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 บยาวๆนะแบนน่าเกลียดมากตอนแรกพี่คิดว่า
อืม ป๊า
เนี่ยมาดูไอ้
ดมาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเลย
เนี่ยมาดูต้นมันแบนแบนอย่างเงี้ย้
เอาโอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลำต้นเพิ่นแบนพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นเห็นบ่เลย
เออ
เอามาสร้างว่าล่ะทำไมมันเป็นแบบนี้โอ้โหดอก
เออ
เบิ่งเบิ่ง
แต่ยังไม่ออกลูก
พุ่นน่ะดอกพุ่นน่ะซาบลาบอยู่พุ่น
นี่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 กำลังออกเล็กๆนี่
โอ้ยเบิ่งหมากมันเกิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเป็นลูก
แค่นั้นนะเพิ่งเพิ่งจะปลูกเพิ่งจะปลูกจ้าเพิ่งจะปลูก
อือหือ จวดอีหลีอู้คือคักแท้ คือเลือดแท้คะ พุ่นน่ะต้นข้าวโพดเพิ่นน่ะข้าวโพดอะไรนะเนี่ย
อันนี้ข้าวโพดไทยข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดไทยจ้ะข้าวโพดข้าวเหนียวเพิ่นว่าซั่น สุดยอดเลย เก่งขนาดเจ้านี่ เบิ่งนี่ถั่วฝักยาวเพิ่นนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่แล้ว เลือดคือเลือดแท้วาย สุดยอดอีหลี
เฮ้
<laughs> โอ้งามงาม ปลูกอีหยังอยู่ข้างนู้น สะอ่อนตั้งแต่นี้หรอก สะอ่อนตั้งแต่บักแตงเครือบักแตงข้างบักแตงเพิ่นนี่หรอก สุดยอด งามคักเนาะ
พี่วันนั้นพี่เด็ดเอาใบมะระไปกินกับลาบน่ะ อุ้ย มันขมขมมันมันกิน อร่อย
เดี๋ยวจอยจะมาเอาไปไว้ทะแกงอ่อมใส่นกกระทา
อืม
อ่อมคมๆ
ต้องมาเด็ดเอาใบมัน
จ้าป้าเด็ดเอาใบมันไปอ่อม
ใบเยอะๆใบเยอะใบอย่างยักษ์น่ะ
นั่นแหละอ่อมแซ่บ อือหือ
ความแซ่บ ปีนี้ไม่ได้ปลูกอะไรเยอะ
ขนาดไม่เยอะ
เพราะว่า
ขนาดไม่เยอะเต็มสวนพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวไปเลือกกินอันอันนี้มันอันนี้ถ้าข้างในมันมันจะหวานอร่อย
ใช่
เพราะว่าไอเออมันสุกแล้วแหละ
เปลือกมันเปรี้ยว
แต่เปลือกมันเปรี้ยวมาก
อืม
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 สม
พี่เก็บได้ลูกลูกสุกงอม หวานหน่อย
มาลุ่มกินต้นนี้พ่อแม่พี่น้องลุ่มต้นนั้นแล้วก็ลุ่มต้นนี้จ้ะนะ
อืม
อือหือนี่คุณหวาน
อืม เปลือกมันเปรี้ยว
โอ้สมคัก อือหือผัก
เด็ดเอาใบมันไปจิ้มน้ำพริก
อะไร
เนี่ย
อืมแมวที่บ้านก็มี
บางทีมันเยอะเกินพี่ก็เด็ดเพราะว่าไอ้พี่กลัวไอ้ตัวตื่นมันนี่ไง
ใช่ ตัวทางมันมาเก็บกิน
อืม ผักกาดเขียวยังไม่งอก ไม่ใช่อะไรนะ รดน้ำแต่ว่ามันแห้งเร็วมาก ไม่ใช่ว่าไม่รดเดี๋ยวตอนเย็นจะรดเพราะว่าเราจะรดทุกวันไม่ไหวเพราะเปลืองน้ำ
อืม
ค่าน้ำก็ในนั้นหมดแล้วเห็นไหมในถังใหญ่หมดแล้ว
<laughs> ของจอยนี่ไม่ใช่รถแต่ผักไอ้เลเน่ก็รถนู่นเฮกนู่น
<laughs> รดเอง
โอ้ยจะบ้าตาย
ไอ้ไม่ไหวเพราะว่า มันใน ค่าน้ำค่าไฟมันเปลืองโอ้ค่าค่าน้ำมันเยอะ
เปลืองเด้อ งามเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็สิฝากไปซ้ำนี้แล้วจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม อย่าลืมมันกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะกราบลาไปด้วยผักอีตูงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
หมามันเยี่ยวใส่
อุ้ยสุดยอดอีหลี
ไม่ใช่อะไรนะอันนี้ที่นอนหมานะ
คันแขวผักอีตูเพิ่น พุ่นละจ้านี่ละจ้า โอเคจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ